มาแล้วครับคุณดู จังหวะนี้ สวยๆ bet สาม โหไม่เข้า bet ห้านะคุณดูเข้า bet สามเฉยอะไรครับนี่ อู้สิบสองคูณสิบสองห้าสิบแปดบาทโอ้โหเจ็ดร้อยสองบาทเลยนะครับคุณดู โอ้กลับมา comeback ครับคุณดู ไม่หมดนะครับไม่หมดเดี๋ยวนี้เขาเรียกไม่หมดนะคุณดู มาครับขึ้น bet สิบเลยแล้วกันคนดู bet ห้าไม่น่าเข้านะครับ โอเคครับขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยไว้ให้กันเช่นเคยนะครับคุณดู และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมลงตีเหล็กนะครับ ตัวในวันนี้พกมาห้าสิบบาทกันเช่นเคยนะครับคุณดูผมจะเริ่มไต่ที่ bet ห้าทุกคนดูเช่นเคยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไม้แรกยังไงนะคนดูโอ้โหไม้แรกเข้าฟรีเกมเลยหรือเปล่านะคนดู โหไม่เข้านะครับคนดู ก็นึกว่าเข้าแล้วนะโอ้โห ไปกันต่อครับคนดู ยังไงกันนะ อือหือ ไม่แจกเลยครับฟู่ เหลือสามสิบบาทสุดท้ายนะครับคนดู โอ้แจกไม่เยอะเลยอะคนดู โอ้โหยังลด bet แล้วแหละคนดู bet สามแล้วกันครับ โอ้โหไม่แจกเลยอะคนดู น่าจะหมดนะครับ อุ้ยไม่หมดดิมาแล้วครับคนดู จังหวะนี้ สวยๆ bet สาม โหไม่เข้า bet ห้านะคนดูเข้า bet สามเฉยอะไรครับนี่ อู้สิบสองคูณสิบสองห้าสิบแปดบาทโอ้โหเจ็ดร้อยสองบาทเลยนะครับคนดู โอ้กลับมา comeback ครับคนดู ไม่หมดนะครับไม่หมดเดี๋ยวนี้เขาเรียกไม่หมดนะคนดู มาครับขึ้น bet สิบเลยแล้วกันคนดู bet ห้าไม่น่าเข้านะครับ ไปกันต่อที่ bet สิบครับคนดู ยังไงกันนะ อือหือมาแล้วคนดู ไหลต่อไปดีเออตัวแพงมาดิสวยงามโอ้โหตัวแพงคนดู bet สิบด้วยแหละจังหวะนี้คูณสิบมาแล้วครับ คูณสิบสองเปิดไปแล้วคนดูไหลต่อไปดิ คูณสิบสี่เจ็ดสิบแปดบาทเท่าไหร่กันนะครับคนดูโอ้โหรอบนี้คูณไม่เปิด โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกบาทเลยนะครับคนดู อุ้ยเอาจริง ของแท้เอาคนดู โอ้โหลุ้นฟรีเกมนะคนดูเข้าหรือเปล่าเข้าเถอะ ขอแหละโอ้เข้าจริงด้วยครับคนดู มาแล้วครับมาแล้วเข้าฟรีเกมจังหวะนี้ก็ต้องแจกแล้วแหละคนดู ยังไงกันนะ โอ้โหแจกเลยคนดูไปสี่หมุนแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหเต็มหน้าไปดีคนดูไหลต่อจังหวะนี้ก็สวยๆดีครับ ไหลต่อไปดีอีกดีคนดู โอ้โห โคตรยับคนดูรอบนี้คูณสิบหก สามสิบสี่บาทเท่าไรกันห้าร้อยสอง ห้าสิบสองบาทเลยนะครับคนดู อุ้ยเอาเรื่องคนดู มาครับมา มาเรื่อยๆมาเรียงเรียงเลยโอ้เจ็ดสิบห้าบาทจังหวะนี้คูณมา คูณต้องเปิดแล้วแหละโอ้คูณสิบแปดมาแล้วครับคนดู แปดสิบห้าบาทคูณสิบแปดเท่าไหร่โอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทเลยครับคนดู อุ้ยข้างในแจกโหดจัดเลยคนดูคนนี้ ทุกทีข้างในไม่แจกโหดขนาดนี้นะคนดูแต่รอบนี้มาจริงมาจังเลยนะคนดู แบบแจกรัวๆไปเลยนะครับ อุ้ยได้แค่สองพันหรอเอาอีกหน่อย โอ้ขออีก ขออีกไม้ ขออีกสักไม้นะคนดูเออมาคนดูมา มาครับ โอ้โห ไม่ไหลต่อนะคนดูไม่มีคูณนะ โอ้ถ้าหกสิบบาทมีคูณสักสิบเนาะ สวยงามเลยนะคนดู โอ้โหสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ โอ้ยก็ถือว่าหวานเจี๊ยบอยู่นะคนดูมาครับขอขึ้นเบ็ดสามสิบเลยแล้วกันนะคนดูไม่ให้หลุด สามพันห้าร้อย นะ ยืนพื้นที่ สามพันห้าร้อย นะครับเล่นสี่ร้อยนะครับคนดูขอแจกอีกสักไม้ก็น่าจะไปแล้วนะครับ ขอใหญ่ๆปังๆสักไม้หน่อยดี เฮ้ยให้เสียหน้าดิวะ เออมาอย่าให้พี่เสียหน้าดีหนุ่ม จัดไปพี่ชายนายเจล ไม้นี้แหละสวยๆครับคนดู เออโอ้โหไม่แฉกตัวแพงอะคนดู โหแค่นี้ ขึ้นมา สามพันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะครับคนดูแต่เรายังไม่ยอมแพ้นะคนดูขออีกสักไม้นี่ โอ้โหไม่น่าแจกแล้วเลยคนดู โอเคครับคนดูวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน อี พี หน้าเลยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.